ตอนนี้กำลังกลับนะครับ อยู่ที่เกต70 อยู่ที่สนามบินคุนหมิงนะฮะ ประเทศจีน รัฐยูนนานนะฮะ กำลังจะกลับนี่เป็นสนามบินนะฮะ คนเยอะมากครับ เราจะไป First Class หรือจะไป Economy ตอนนี้กิตติมาเดินนำหน้า เป็นผู้นำทางนะครับ ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปนะครับ หมาพาไปแล้ว หมาคิดว่าจะเข้าห้องน้ำนะครับ จะเข้าห้องน้ำนะครับ อ๋อ she want to go toilet โอเค Coffee เนี่ย Coffee
ฝากใครเข้านะปวดฉี่
ฉี่เข้าห้องน้ำ
ถือให้หน่อยนะจ๊ะ
เอาไปถ่ายข้างในด้วย เราจะลองไปกดกาแฟดูนะ กาแฟ เมืองจีน เป็นยังไงนะครับ กาแฟ